เดี๋ยวเราจะไปสอบถามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดนะครับ สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณยาใจสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับผมวันนี้ทาง ASL มอง ดัชนีจุดรับ 1260 นะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วนะให้จุดต้านไว้ที่ 1284 ก็โอเคฮะเก่ง ไม่ยอมผ่าน 80 ไม่ยอมผ่าน 75 ขึ้นไปเล่นนะเพราะสูงสุดนั้นอยู่ที่ 83 นะไม่ยอมผ่าน 85 ขึ้นไปยืน 85 ให้ได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือปริมาณการซื้อขายฮะ 50,000 ล้าน
ครับ ครับ
นะฮะผมคิดว่าก็มีหุ้นหลายๆตัวที่เป็นลักษณะของการแกว่งวันนี้ทาง ASL ในภาคบ่ายเนี่ยให้ลงทุนในตัว OR ฮะ OR ดัชนีจุดรับของ OR เนี่ยราคาอยู่ที่ 13.40 บาทให้จุดรับ 13 บาทฮะจุดต้าน 14 บาทจนถึง 14.50 บาท นะนั่นเป็นเรื่องของตัว OR เลยนะฮะที่มองแนวโน้มค่อนข้างดีแล้วก็มองแนวโน้มเป็นลักษณะการแกว่งในระยะสั้นเพราะว่าตัวอื่นๆนั้นก็เล่นกันไปหมดแล้วนะฮะเพราะนั้นก็ลองดูฮะว่า OR จะสามารถ ไปได้ตามงานวิเคราะห์หรือเปล่าวันนี้ที่ไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือตลาดในเอเชียนะเริ่มตั้งแต่เช้าแล้วในเอเชียตั้งแต่ญี่ปุ่นตั้งแต่ไต้หวันนะที่มีลักษณะอ่อนตัวในขณะเดียวกันนะขณะนี้กำลังออกอากาศเนี่ยผมฝากเตือนเพื่อนนักลงทุนนิดนึง ขณะนี้ตลาดหุ้นใน สหรัฐอเมริกาเนี่ยดาวโจนส์ล่วงหน้าติดลบไป4นะฮะแต่ในยุโรปนะฮะในเยอรมันเองบวกมา46ในฝรั่งเศสบวก23ในอิตาลีบวก331เพราะฉะนั้นเมื่อผมมองว่าตลาดเป็นลักษณะการปรับฐานธรรมดาในขณะที่ปริมาณการซื้อขาย 50,000 ล้านเนี่ย ถ้าวันนี้ในฟอเรนยังขายระดับ ตั้งแต่ 3,000 ล้านขึ้นไปเนี่ยนั่นหมายถึงว่าการออกจากตลาดนี้ของฟอเรนเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเพราะดูจากระดับราคาหุ้น ในแต่ละตัวที่ปรับลงมาเนี่ยนะฮะปรับลงมาค่อนข้างแรงไทยออยล์ปรับ 5% นะครับในตัวของ CRC ปรับ 4% ในตัว JMT ปรับ 4% ใน IVL ปรับ 3% ใน EA ปรับ 5% นะฮะก็เป็นลักษณะใน PTGC ปรับ 3% แล้วก็ตัว AOT ปรับ 3% BDMS ปรับ 5% แต่ ในแง่ของตัว BDMS เนี่ยที่ปรับ 5% ลงมาจากระดับราคา 22 บาทตรงระดับราคา 21 บาทกว่าเนี่ยผมว่าเป็นจุดที่ น่าพิจารณาในความสนใจที่น่าลงทุนนะฮะหุ้นถามว่าวันนี้หุ้นเนี่ยที่ถ้าอยากจะให้ซื้อหุ้นเนี่ยผมอยากให้ซื้ออะไรผมอยากให้ซื้อตัว OR ก็ตัวหนึ่งนะฮะตัวที่2ที่อยากให้ดูเนี่ยก็คือตัว
ครับ
BDMS นะฮะที่ระดับราคา
อืม
21.50 บาทลงมา จนถึงระดับ 21 บาทจนถึงระดับ 21 บาทเลยนะฮะเป็นจุดซื้อของตัว BDMS อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไปเล่นอย่างเดิมฮะ22 บาท 22 บาทกว่านะตัวที่2ที่อยากให้ซื้อเนี่ยนะฮะก็เป็นตัวจริงแล้วในแง่ของตัว ในแง่ของตัวกรุงไทยถ้าระดับลงไประดับสัก22.50 บาทจนถึง23 บาทน่าสนใจนะน่าสนใจในแบงก์เป็นแบงก์ใหญ่ตัวหนึ่งนะฮะ ผมเห็นบรรยากาศอันหนึ่งที่สำคัญคือแบงก์เนี่ยไม่ค่อยได้ลงนะฮะแบงก์สามารถยืนได้ในระดับหนึ่งในขณะที่ หุ้นในกลุ่มอื่นๆเป็นลักษณะการอ่อนตัวแต่ภาพที่เห็นอีกอันหนึ่งก็คือ ผมไม่แน่ใจว่า ตัวเดลต้าเนี่ยนะฮะที่ระดับราคา152 บาทแล้วเนี่ยทำไมตัวของฮานากับตัวคงเจริญเนี่ย รอบนี้ต้องยอมรับว่าคงเจริญเด่นกว่าตัวของฮานาคงเจริญทะลุ25 บาทขึ้นไปได้แต่ฮานาเนี่ยยืนแค่22 บาท 60 สตางค์มันเหมือนกับ นักลงทุนโดยทั่วไปรู้ว่า ตัวฮานาจะออกผลการงานมาไม่ค่อยดีนักนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ดูระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับก็อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าอยากจะให้เพื่อนนักลงทุนให้ความสนใจนะครับ ผมเห็นแอดวานซ์เนี่ยสู้ที่ระดับราคา300กว่าบาทเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต่ำกว่า300เนี่ยผมว่า มันมีแอดวานซ์เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งฮะช่วงนี้แอดวานซ์เนี่ยปริมาณการซื้อขายมันน้อยลง
ครับ ครับอืม
นะเพราะลงมาถึงระดับที่ประมาณ15โดยปกติแล้วจะไปอยู่ลำดับข้างบนเนี่ยนะตอนนี้มาอยู่ลำดับที่15นะเพราะนั้นผมว่าตัวระดับราคาที่ยืนอยู่ที่ระดับราคา300เนี่ยฐานมันแน่น
อืมครับ
นะเพราะนั้นฐานแน่นเนี่ยก็น่าสนใจอย่างหนึ่งนะสำหรับการลงทุนแต่เสียวไส้ในแง่ของตัวมิ้นเองเสียวไส้ในแง่ของตัว CRC ฮะ ไม่สามารถที่จะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้เลย แต่ผมคิดว่าวันนี้ตลาดเป็นลักษณะของการที่แกว่งตัวระดับราคาหุ้นที่ปิดวันนี้เนี่ยไม่ควรปิด ต่ำไปจนถึงระดับต่ำกว่า 1,260 นะฮะไม่ควร ไม่น่าจะผมคิดว่าเดี๋ยวท้ายตลาดแล้วเนี่ยจุดโลที่ต่ำสุดที่ระดับ 1,265 6665 เนี่ยนะก็คงเป็นจุดโลอยู่วันนี้แล้วพรุ่งนี้มาลงทุนกันต่อในขณะเดียวกันผมมองข้ามไปวันพรุ่งนี้เนี่ยตัวราคาน้ำมันในตัวเบนซ์เอง65เหรียญในตัว WTI 62เหรียญเพราะนั้นกลุ่มน้ำมัน ยังเป็นลักษณะของขาลงอยู่เพราะนั้น OR ที่ระดับราคาตั้งแต่14บาทขึ้นไปเนี่ยนะจนถึงระดับราคา15บาทที่วางไว้เนี่ยก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับก็คงไม่มีอะไรครับคงเล่นเก็งกำไรอีกตัวหนึ่งที่เขามักจะถามกันมาเยอะๆนะว่า
ครับ ครับ
ตัวการบินไทยจะ
อ่าครับ
ไปราคาตรงไหนผมว่าการบินไทยตรงนี้มาก็มาค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วนะฮะจากระดับราคา10บาทเนี่ยขึ้นมา17บาทแล้วแต่ถ้าใครไปดูในระดับเยียในระดับปีกราฟในระดับเยียในระดับปีเนี่ย70บาทลงมา10กว่าบาทเนี่ยขึ้นมารอบแรกเนี่ยจะ20บาทต่อไปจะเป็น30บาทใช้ระยะเวลาประมาณ6เดือน30ถึง35บาทแต่พอขึ้น30ถึง35บาททุกครั้งเลยในรอบ10ปีหลังเนี่ยการบินไทยจะฮวบลงมาที่ระดับต่ำอย่างนี้อีกมันเหมือนกับไอ้ตัว30
<laughs> ครับ
35บาทเนี่ยเป็นแนว เป็นแนวที่ แนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงในขณะที่ระดับราคาหุ้นเวลาพอลดลงมาที่ระดับ7 บาท 10 บาทเนี่ยจะมีการรีดความอ้วนของการบินไทยเสร็จแล้วก็จะมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น
อืม
ผมเห็นราคาที่สามารถยืนขึ้นไปได้ในระดับหนึ่งเนี่ยเป็นราคาที่ยืนได้ ในแง่ของ ตัวราคาที่จะยืนอยู่ระดับ 20-25 บาทก่อนที่จะใช้ระยะเวลาต่อเนื่องไปที่ 30-35 บาทครับลองพิจารณาดูครับ
ครับผม ครับผมครับ
นะการบินไทย
ครับ
นี่คือคำตอบของการบินไทยแล้วกันนะครับ
ครับ พี่สุเชษฐ์ครับวันพรุ่งนี้บริษัทจดทะเบียนจะแจ้งผลประกอบการกันออกมาครบแล้วนะครับถ้าทีมต่อไปจะเล่นหุ้นเนี่ย เป็นผู้ปันผลระหว่างกาลดีหรือเปล่า
เนี่ยแหละเนี่ยฮะ
อืม
ไอ้พรุ่งนี้เนี่ยผลการงานออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครับ
อืม
จะเป็นการบ้านหนักมากว่ากลุ่มอุตสาหกรรมไหนยืนได้และไม่ได้
ครับครับ
อืม
เพราะมันจะมีเรื่องของภาษี
ครับ
อืม
มีเรื่องของการ
อา
forecast ในครึ่งปีหลังด้วย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
มันมองได้เห็นในหลายๆเรื่องคือสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในแง่ของตัว อัตราดอกเบี้ยที่ลดลงรอบนี้เนี่ยมันทำให้
ครับ
leasing เกิดขึ้นมาได้อันหนึ่ง
อืม
ผมยังเฝ้ารอนโยบายภาครัฐนะฮะถ้า
อืม
คือผมคิดว่าในรอบนี้เนี่ยข่าว ผมว่าข่าวเมื่อวานนี้กับข่าววันนี้ข่าววันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีข่าวเรื่องท่านนายก
อืม อืม
เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก
อืม
และทำให้คนรู้สึกความกังวล ถ้าหมดเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะฮะผมคิดว่าคงจะไปในเรื่องของการมองทิศทางไปของอัตราดอกเบี้ยลงการแข่งขันการต่อสู้การอะไรต่างๆข้างหน้าแล้ว
อืม ครับ
ผมว่าเรื่องของท่านนายกกับเรื่องของคุณพ่อท่านนายกนะฮะ
อืม
นะที่ยังเป็น กระพือเข้ามาฮะกระพือเข้าสู่ในตลาดแล้วมันก็เป็นลักษณะการแกว่ง
อืม ครับ อืม
ทำให้ตลาดมีลักษณะการแกว่งแล้ว หุ้นที่ขายเนี่ยเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม
กองทุนเป็นคนที่ลากหุ้นขึ้นแต่เวลาพอเอาหุ้นลงเนี่ยอย่างเงี้ย JMT เนี่ยโอ้โหลง
อืม
5% อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
นะ
อืมครับ
PTTGC เนี่ยมันไม่ใช่เป็นหุ้นของอะไรฮะของรายใหญ่ไล่หรอกฮะ
อืมอืมอืม
PTTGC มันเป็นตัวสถาบันนะแล้วสถาบันขายถ้า90
ครับ
ตังค์เงี้ยนะไม่งั้นก็คงจะต้องถ้าไม่ใช่สถาบันขายมันก็ต้องเป็นตัว
อ่าฮะ
foreign ขายละเพราะมันเป็นตัวไม่งั้นก็ต้องเป็น
อืม
prop trade ขายละมันไม่ใช่เป็นตัวนายสุเชษฐ์สุขแท้หรือใครเหล่านี้ไปทำราคาหุ้นตัวซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานอย่างนี้ได้นะหรือไทยออยล์อย่างเงี้ย
อืม อืม
ใครจะไปกล้าไล่เลยราคาไทยออยล์ขึ้นไปแล้วตกลงมา
ครับ
5% อย่างเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่มัน แปลกๆใจนะ
อืม
ครับ
ก็โอเคก็เล่นไปตามมันเป็นตามสภาวะตลาดแล้วก็ต้องรู้อยู่
อ่า ครับ อืม
นะว่าโอเคในแต่ละตัวอุตสาหกรรมในแต่ละอุตสาหกรรมมันเป็นยังไงก็อย่างกลับเรียนนะว่าผมเรียนกับลูกค้าผมโดยส่วนใหญ่ ไปโดยทั่วไปก็คือราคาน้ำมันอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลย
อ่า
อือฮึ
ปิโตรเคมเนี่ยพูดมาหลายครั้งมากแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับปิโตรเคมเพราะปิโตรเคมมันต้องมาพร้อมกับระบบเศรษฐกิจ
ครับ
นะหรืออีกกลุ่มหนึ่งนะที่ยังไม่อยากให้ยุ่งเนี่ยเป็น
อืม
หุ้นเกี่ยวกับพวกโฮมโปรพวกโกลบอลพวก
อือฮึ
ดีโอโฮมอะไรพวกเนี้ย
อ่าค้าปลีก
ตัวบ้านพร้อมที่ดินตราบใดที่ยังไม่มีภาษีเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ยังไม่มีนโยบายภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องผมว่าเนี่ยพอหลังจากสิงหาแล้วเนี่ยเรื่องต่างๆหมดเรียบร้อยพอกันยาตุลาแล้วเนี่ย
อือฮึ ครับ
ผมว่ามันจะมีเรื่องนโยบายภาครัฐเข้ามาสนับสนุนในแง่ของ
อืม
คือถ้าอสังหาไม่ฟื้นเนี่ย นะผมว่าเหนื่อย
อืม
อืม
นะอสังหาควรจะมีลักษณะของการฟื้นในกลุ่มอุตสาหกรรมเพราะนั้นถ้าอสังหาฟื้นไม่ได้เนี่ยบ้านเราก็จะลำบากอะอสังหาจะกดดันเพราะอสังหาเนี่ย
อืม
มันทำให้มีการสร้างงานมันทำให้มีการใช้จ่ายอะไรต่างๆเยอะมากขึ้นถ้ามันมีการซื้อกับมีการขายมีอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะ
ครับ
อืม
เพราะนั้นก็ลองดูฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ให้ซื้ออสังหานะฮะรอผลก่อน
ครับ ครับครับ
นะครับ
อ่า
พี่ครับ
วันนี้เป็นแค่การปรับฐานธรรมดาฮะอย่าไปเครียดอะไรเลยฮะเดี๋ยวก็กลับ
ครับ ครับผม
อืม
มานะเพียงแต่ว่าถ้าคุณซื้อหุ้นผมพบอย่างนี้ฮะผมเพิ่งไปโคราชมาแล้วก็จัดสัมมนาให้เขาที่โคราชเนี่ยนั่งคุยกันอย่างหนึ่งก็คือเราพบได้อย่างหนึ่งว่า SET ใน index SET50 นะฮะ SET50 นะฮะ ไม่ใช่ SET 100ใน SET50 เนี่ย
ครับ
มันมีปริมาณการซื้อขายเข้ามามากกว่า SET 51ถึง SET
อืม
อืม
100แล้วหุ้นที่ให้ได้รับความนิยมเนี่ยคือใน SET 50มากกว่า SET 100 นะไม่ต้องไปพูดถึง
ครับ
SET 200 SET อะไรพวกนี้ฮะใน SET 50เนี่ยแข็งแรงมากหุ้นที่ลงโดยส่วนใหญ่หุ้นที่ลงนะวันนี้เนี่ยนะมันก็อยู่ในแจมใน
อือฮึ
SET 50กับอยู่ใน SET 50ด้วยแต่ประเด็นใน SET 50เนี่ยอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมที่เราต้องเลือกลงทุนก็คงจะต้องพิจารณากันไปฮะอุตสาหกรรมที่ยังเป็น
อืม
lead ในลักษณะของการ ผมยังให้เครดิตในลักษณะของการลงทุนในกลุ่มของ SET 50อยู่ยังเป็นแบงก์ฮะ
อือฮึ
ยังเป็นตัวของ ICT ฮะยังเป็นกลุ่มของโรงพยาบาล
อือฮึ
อีกกลุ่มหนึ่งที่ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะมันมีแค่เดลต้าตัวเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น
อือฮึอืม
ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังจับตาอยู่เนี่ยคือ ดูในหมวดอาหารซึ่งเป็นตัวของ CPF กับตัวอื่นๆนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยผมกำลังมองในกลุ่มของ CP เขาที่เป็น CPO CPXT พวกเนี้ย
อือฮึ
ระดับราคาหุ้นมันคือการกินการใช้กันอยู่ฮะ
ครับ
มันจำเป็นต้องใช้อยู่
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะที่ ภาษีของเราที่คุยกับคุณทำแล้วได้มาตรงนี้มันสามารถต่อสู้กันได้
อืม
นอกนั้นสุดท้ายเลยเนี่ยผมคิดว่า ผมชี้เป็นตัวเลยแล้วกันนะฮะสวัสดิ์ราคา
อืม
22 บาท 60 สตางค์เนี่ยกับ MTC ที่ระดับราคา
อืม
37 บาท แล้วติดล้อที่ราคา 18 บาทเนี่ยผมแนะนำให้ลูกค้าผมซื้อสวัสดิ์ฮะ
อืม
เพราะว่าสวัสดิ์มาจาก
อืม
40 กว่าบาท 50 กว่าบาทลงมาถึงตรงนี้ผมว่าสวัสดิ์ก็มีฐานที่แข็งแรงพอถ้าอุตสาหกรรมนี้จะฟื้นด้วยอัตราดอกเบี้ยนะ
อืม
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย MTC ราคามันสูงขึ้นมาในระดับที่ค่อนข้างเยอะละ
อืม
คนไปจับต้อง MTC เยอะแล้วเพราะนั้นสวัสดิ์เนี่ยลงมาค่อนข้างที่ลึกมากผมว่าราคาหุ้นเหล่านี้มันน่าที่จะพิจารณาฮะ
อืม
ส่วนในหมวดของไฟฟ้าที่มันมีข่าวกันวันนี้ก็มีข่าวนู่นข่าวนี่เข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะมันก็เลยทำให้กลุ่มของไฟฟ้าเป็นลักษณะอ่อนตัวแต่หุ้นในกลุ่มไฟฟ้าที่ออกมารอบนี้ผมว่ากราฟเด่นนะ
อืม
อืม
GULF เป็นหุ้นที่เด่นสำหรับหน้าพิจารณาสำหรับการลงทุนนะ
ครับ
ครับ
ลองพิจารณาดูนะครับ
ครับผมครับครับ
ครับผมครับครับขอบคุณพี่สุเชษฐ์มากนะครับ
โอเค ไว้
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ